สวัสดีค่ะ ชื่ออนัญญานะคะ ปัจจุบันอายุ 65 ปีค่ะนะคะ มีปัญหาเรื่องการปวดเข่าและปวดหลังค่ะนะคะ ก็คือตามวัยนะคะ ก็ มีอาการแบบนี้มานานนะคะ ก็เคยใช้ผลิตภัณฑ์หลายตัวนะคะ ที่จะมาช่วยให้เรื่องอาการปัญหาที่มีอยู่เนี่ยให้หายไปนะคะ แต่ก็ยังไม่มี ผลิตภัณฑ์ตัวใดยังตอบโจทย์ได้อย่าง เด่นชัดนะคะ ทีนี้ ก็มาเจอ ผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งค่ะ ชื่อว่าวีนูนะคะ วีนูตัวนี้ค่ะ ตอบโจทย์ได้จริงๆค่ะ โดยที่นัญญาเนี่ยได้ลองทานนะคะ มาหนึ่งประมาณ ในเห็นผลนะคะ ใน1สัปดาห์แรกที่ทานนะคะ ก็ตอบโจทย์ได้เลย จริงๆแล้วเนี่ยเราทานไปเนี่ยแค่วันแรกๆเราก็จะทราบแล้วภายใน 1-3 วันเนี่ยเราก็จะรู้แล้วค่ะว่าอาการที่เราเป็นเนี่ยค่ะมันดีขึ้นอย่างชัดเจน แต่อยากจะลองดูว่า สัก 7 วันซิมันจะ ดีอย่างที่มันเป็นในวันแรกๆที่เราทานไหม ปรากฏว่ามันดีมากๆเลยนะคะ ผลิตภัณฑ์วีนูนะคะ เรื่องของการทานนะคะก็ทานง่ายนะคะ ก็คือเราจะทานตอนช่วงท้องว่างอะค่ะนะคะ ช่วงตอนเช้า หลังจากที่เราดื่มน้ำตื่นมาดื่มน้ำแล้วเนี่ย 2 แก้วนะคะ แล้วเราก็หยอดเนี่ยค่ะกด 3 ปั๊มนะคะ กด 3 ปั๊มนะคะ วันละ 1 ครั้งเองนะคะ ซึ่ง รสชาติเนี่ยก็ ไม่เฝื่อนนะคะ ไม่เฝื่อนไม่ฝาดนะคะ คือจะเป็นรสของขมิ้นนะคะ ชัดเจนเลยนะคะ เพราะว่าตัววีนูเนี่ยค่ะมีสารสกัดจากขมิ้นชันนะคะ แล้วก็สารสกัดจาก เห็ดฮิตาเกะนะคะ ผงซีบัคทอนและอาซาอินะคะ ซึ่ง3ตัว 4 ตัวเนี้ค่ะ ช่วยเรื่อง การปวดข้อปวดเข่าได้ดีมากๆเลยค่ะ ยังไงนะคะ ก็ เพื่อนๆลองทดลองดูนะคะว่า ที่มีปัญหาเหมือนที่นัญญาเป็นนะคะ คือปวดข้อปวดเข่านะคะ ถ้าไปลองตัวอื่นแล้วไม่ได้ผล ก็ลอง ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ดูนะคะ อาจจะตอบโจทย์ได้นะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ